โอ้ มารถเต็งต่ำ รถตู้มาซักยาให้เต็งแน่นี่ เบิ่งในมุ่นทำอย่างเต็งสิช็อกตายแล้วนี่ อุกใจนะ
ไปซักอยู่ไอ้สุขศาลาบ่ไป
เปิดคลิปนะ
ฮะ พี่น้องเนาะ เปิดภาพขึ้นมาก็อยู่ที่รถพี่น้องมื้อนี้ สิไปซ่อนขวัญบ่าวบอสพี่น้องเอ้ยเนาะ
ว่าไรเตื้อยนะ โดยสิน้องสบายดีเด้อ
เป็นอะไรคือว่ารถล้มบ่บอส ย้อนสาเหตุอันใด
รถนะ
แม่น
มันบ่แม่นถึงขั้นล้ม เฮาล่ะแล่นทางตรงเนาะ เบาลิ
แล่นทางตรงไงได้จึงไปล้ม
เฮาแล่นทางตรงแล้วล่ะ รถตู้อยู่หน้า เราคิดว่าสิไปเร่งแซง ไปแล้วล่ะ
จะเปิดไฟเลี้ยวแซงอยู่บ่
ค่อยนะ อยู่ก็เปิดตับมาแล้วมันทำบ่ทันนะ ค่อยก็ได้เปิดตับ
อันนี้เขาเอิ้นว่าอุบัติเหตุ อยู่แถวนี้บ่
แม่น ตัวหน้านี่แหละ
อันเด็กพี่น้อง
เพิ่นเลี้ยวแล้วตำกันตั้ม รถ อันนี้รถพ่อเฮานี่เรามาซ่อนขวัญคือกัน
ในใช้เราอยู่ใช้เดี๋ยวนี้
น่าอยู่ในรถน่ะเต็มหยะอยู่
ถาม อ๋อ เด็กน้อยพร้อม ทูพร้อมได้น่ะ เอาแล้ว
นี่
มีเบิ่งมึงนะแม่
ยังพอ พี่น้องฮอดไปเบิ่งพื้นที่เนาะ ว่างมันตัวหน้าแล้วรถทางซื่อไปนี่แหละพี่น้องเอ้ย
นี่บ่ นี่ว่าตัวหน้าว่าหันกาชีเลยบ่
กะโตว่างเขาจอดรถแดงนะ ต่ำเลย
เออ จอดไว้นี่ก่อน แสดงว่าอยู่นี่ ต่ำ สิมาซ่อนขวัญอยู่ไสล่ะ
เนี่ย หันแล้วอยู่ทางนะ ตำเข้าทางแว่นะ ว่าแซงพอดีแล้วเลี้ยว
นี่เนาะ
วิดปึ๊บ
เฮ้ย จอด เถอะ อ้าว
ลง ลง ลง
จอดนี่แหละ อันนึกว่าลงก็ได้ ลงแล้วบ่อัด ซ่อนขวัญอยู่ไสน่ะ ซ่อนบ่ได้น่ะ ฮะ เออ ใช้สวิงนะ
แม่พุ่นแล้ว
เฉพาะ เราเอาสวิง
นี่ แต่ละว่าสิเร่งทางลาวนี่ ลาวก็เลี้ยวเข้าดีล่ะ อ๋อ ตันหน้าตับแล้วแต่ก็ตำต่ำนี่ล่ะ โทษไผบ่ได้บาดนี้ เฮาก็ไวเด้
แม่นแล้ว
ถ้าลาวบ่ลัดเองนะ
อีทูดิ
เป็นกายลงพุ้นแล้วพอได้ไปทบเขาละหัว สมมุติว่า
สมมุติว่า
สิยังบ่
จะแล่นมาทางนั้นแม่นบ่
แล่นนี่แค่หัวตั้งล่างแข คันว่าเขามาจอดแบบนี้แล้วยังมาตำอยู่
แสดงว่าลาวนั่นแล่นมาคือกันทั้งนั้น
แล่นทางนั้นคือกัน แต่
เออ แล้ว
มาแล้วมาเลี้ยวสิ
เออ
จับเอาลูกนะ จับเอาลูก
โอ้ อีหล่าก็มานำ นี่ลูกสาวก็มานำ
กูว่าสอดแล้ว
สอดแล้ว
นี่แหละ นี่นะ
สอดแล้วนะ
สวิงนะแม่
เอาเพเจียลูก ข่อยสิเอาสวิง นี่จะปั้นข้าวกับไข่ไผ่พวกแคนนี่แหละ เด้อ ก็ขวัญว่านอนสิอันเจียเอ้ย เมื่ออยู่เฮือนนำพ่อนำแม่นำเนื้อนำกายเด้ นำโตเอง แม่มาอู้มาเจียเมื่อละบาดนี่
ก็เว้าซื่อตามโลกฮู้นี่กว่าเนาะครับ
เออ บอส
บอสเอ้ย มาเด้อ กี้เอ้ย บอสเอ้ย มาอยู่เฮือนอยู่ชาน น้ำเนื้อน้ำเกง มาอยู่น้ำเนื้อน้ำกาย
บ่นุ่งมัดส่ง
ให้ฮอดให้อัน ให้อยู่ดีมีแฮงมาได้บาดนี่นะ แม่มาอุ้มมาเจีย
ว่างเขา เด้อ ล้มระหว่างนี้เฮานะ รถเฮาละอยู่นี่
แม่มาอุ้มมาเจียเอาละให้เมือนำเนื้อนำคิงละบาดนี่ ฮอดเฮือนเถิงชานเฮาได้บาดนี่ บ่ให้อยู่ได้นี่ เจ้าขวัญมานอน แม่เจียเอาเด้อ
ผู้ใดเป็นไข้นะ สบายดีแน่ลูก
สบายดีเมื่อกี้
แม่เจียเอาแล้วได้บาดนี่ เมือเฮือนเถิงชานเฮา
เห็นพ่อก็จะไปนำพ่อ
แล้วละ
โอ้ แม่เจียเอาละ
แล้วละบัดนี้เนาะ
เถิงชานละบาด เมือนำเนื้อนำคิง
เลยเนาะ มาสอนมาขวัญ
มาล้ม ตบล้ม
รถล้มรถเพ
ไปใช้ปากนะมันเชาเลย
เฮ้ย ตายย้อนบ่จับกันนี่
สิ้นเบิด แต่เขาเพิ่นยังกลัวอยู่ตัวหนึ่งยังบ่แล้ว
จับเอา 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 มันบอกว่าพังนี่นี่
เอาหนังมัน
เขาก็เอาไปขึ้นรถกันแล้วละมั้ง
มาพ่อ
ไป ไป แล้วละ
ไปไหม
ไปขี่นะพ่อปะ
อยากขี่นำพ่อแต่ละคน
ขี่
แล้วพ่อ
บ่ บ่ บ่
ขี่ก่อน เมือนำปู่
บ่ขี่ บ่ขี่ บ่ขี่นำพ่อ บ่ขี่นำพ่อ มานำไผละเมือนำผู้นั้น
แม่นความมึง
อยากขี่
เออ จะขี่ตัวนั้น
เอาไปขี่ตัวนั้นไป เอา เดี๋ยวพ่อจะเอาตัวนั้นเมือ
นะ พ่อเอาตัวนั้นเมือซะ เอาไปขี่ตัวนั้น
เอาเร็ว
เครื่องพ่อ
เมือบ่ได้ เฮาบ่ได้เมือกินข้าว เฮาบ่ได้เมือเลยนะ เฮา
พ่อว่าเครื่องพ่ออยู่หั่นเบิด
เครื่องเอาคันเก่ามาแล้ว
ไปเมือเอาไป ไปอุ้มไป ให้เขาไปขี่นะบ่อนเขาอัดคลิปนี่ก่อน เราไปจอดเอา ไปขี่มาว่า
รถ เบิ่งได้ เบิ่งรถได้ เห็นว่าข้ามทางก็ได้ จ้ะ ได้แล้วบัดนี้ บ่แล้วพ่อจะไปเวียก
ไปเวียกแล้วจังพ่อไปเอา
ไปเอาไปขี่ได้หั่นแล้วนะ เรามาจอดเอาในโรงกลางนะ แล้วสูสิไปอัดได้หั่น แล้วก่อนมันหวะ หวะแล้วก็สูก็ลงแล้วก็สูก็ไปไว้อยากสูแล้วอีนี่คนละอยู่ทนบาด
ไปขี่นะพ่อปะ
เออ แล้วมันก็ให้จังเจ้าแล้ว
ไปกันนะ
เอาแล้วแม่ตู้มันนะ
อย่าเอาแล้วขี่ใกล้ๆ นึง
มันกินแล้วกี้มันเถอะ
เอา เอา ไปขับ เอา ไปนั่น เอาสิขับคันนี้ ข้าเฮียบอสขับคันนี้ลองเบิ่งนี่
เออ โทรศัพท์เต็งอยู่พุ้น
ไปจ้ะ ไป มาพ่อ
เอาเมื่อกี้นี่ เอามา มา
เอา บาดนี้พี่น้องซ่อนควันเรียบร้อย ได้ดิ เต็มรถอยู่
สบายดีอีกครั้งลูก สบายดีน้องโท
ได้เด็กน้อยมานำ อยากไปนำ มากับปู่กับย่า มาหยังเจ้า ถ้าโตสองคนนะฮะ
เจ็บแขนกับอันนั้นน่ะมา
เมื่อกี้มาหยังทู
แม่นลูก รถพ่อตามกันว่างนั้นล่ะ
มาบ่จักเวียกเด็กน้อยสองคน ก็บ่อยู่นำแม่อยู่เฮือน ก็อยากไปหลิ้นติ ไปเฮ็ดเวียกนำพ่อติ มาสอนขวัญบ่าวบอสพี่น้องเอ้ยเนาะ กายมาก็เลยมาสอนขวัญเราเลย เราคนบ่แข็งแฮง รถล้ม เออ บ่มีไปผิดไปถูกดอกพี่น้องเอ้ย มันเป็นอุบัติเหตุ
มันผิดเบิดสอง บ่แม่นว่าบ่ผิดเรื่องมันผิด มันจะเกิดเหตุ ผิดเบิดสองบ่อนใด บ่อนที่เฮาก็ไว ผู้เลี้ยวก็เลี้ยวนะ โดยที่บ่เบิ่งหลัง มันเลยเป็นผิดเบิดสอง มันเลยบ่อยากเอาโทษไผ
แล่นรถเท่าใดบ่าวบอส บ่เปิดเผยบ่
ก็
70 ประมาณ 80 นี่บ่
60-70 นี่แหละ เบรกแล้วก็สิเหลืออยู่ประมาณ 40 ตำกับรถนะ เพราะว่าเลี้ยวแป๊บแล้ว เฮาก็เบรกลากล้อเลยเด้
เจ้าแล่นไวโพด ปกตินะเห็นรถเพิ่นช้า สมมุติว่า
แล้วเฮาก็บ่ได้คิดว่าเพิ่นสิเลี้ยวเลยเนาะ
นี่แหละพี่น้อง อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ ต้องมีสติ
นี่ลูกมือลูก
โอ้ย
บ่ได้เบิ่ง บ่ได้เบิ่ง ใช้ยู้ไว้อยู่
กำกระดูกหักอีกแล้วลูกก็ได้
เจ้าไปเฮ็ดเพียง
ไขประตู เขามีกระจก
เอ้ย
เดี๋ยวพ่อมันไขประตูลูกกระจก
เดี๋ยวบ่ขาด ระวังแม่อยู่กับเด็กน้อย ลงมาบ่ละ ลงมาหน่อย ฮะ เต้ขนมเอเซ่เจ้า มาได้ไหม
ผู้บ่
นี่เด้ นั่นได้ไหม ให้ย่าผูกแขนให้ได้ไหม
นั่งลง
แล้วປ່ຽນໂໝດສັນຍານກ່ອນ.
มานี่ผูกนี่ละ สอนได้ละ ມານຳເຫື່ອນຳກາຍລະ ພໍ່ແມ່ເຈຍມາໄດ້ ແມ່ເຈຍມາເຖິງເຫື່ອເຖິງກາຍລະບາດນີ້.
ເລີ່ມໄຄແນ່ແລ້ວແມ່.
ຂວັນເຂົ້າມາແລ້ວບໍ່?
ສອງຄືນກັບສອງມື້ແລ້ວເນາະ.
ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ຫົກ ຕົກຕິ່ງໄປ ເຈົ້າ ຂໍເຈັບ ຂໍໄຂ້ ຂໍຫວັດ ຂໍໄອ ຂໍເປັນ ຂໍຕາຍ ມາຮັບກັບຫາຍໄປ ໄປຖິ່ນໄພຖານມັນ ດີກວ່າເກົ່າ ດີກວ່າເກົ່າ ມາເດີ ເກົ້າຂວັນມານອນກີ້ເອີຍ ບາດນີ້ມາຢູ່ເຮືອນເຖິງຊານນະ ໄດ້ມາຢູ່ນຳເນື້ອນຳກາຍ ໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງລະບາດນີ້ ໃຫ້ວິດເຄາະວິດເຂັນໄດ້ບາດນີ້ ໃຫ້ດີໃຫ້ເຊົາ ເຈັບແຂນກໍໄດ້ ໃຫ້ໝັ້ນໃຫ້ຍືນ.
ໄຂ່ໃສ່
ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປັນຮີດຄອງປະເພນີຜູກຂໍ້ຕໍ່ແຂນ ເວລາລົດລົ້ມ
ເບື້ອງນີ້ຜູກເບື້ອງເຈັບອັນນີ້.
ຫາກໍເບື້ອງເຈັບ ເບື້ອງເຈັບກໍຂໍເກົ້າມາສອງເບື້ອງ.
ໄຂ່ກໍຕ້ອງໄຂ່
ສາມ ສີ່ ຫ້າ ຫົກ
ໄຂ່ຂວັນ
ຂໍເຈັບ ຂໍໄຂ້ ຂໍຫວັດ ຂໍໄອ ຕົກປີກ ຕົກໃຕ້ ຕົກຕ່ຳໄປເກະ ເກົ້າຂວັນມານອນກີ້ເອີຍ ບາດນີ້ມາຢູ່ເຮືອນຢູ່ຊານນຳເນື້ອນຳກາຍໄດ້ ບາດນີ້ມາຢູ່ເຮືອນນຳພໍ່ນຳແມ່ ບໍ່ໃຫ້ໄປໃຫ້ມາທາງໃດ ໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ເກັ່ງສ່ຳຟ້າກ້າສ່ຳຕາວັນລະບາດນີ້ ໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ຜາກໃຫ້ຂຶ້ນ ບໍ່ໃຫ້ຮ້າຍ ບໍ່ໃຫ້ພັດ ພົບພັດອັນຮ້າຍເດ້ບາດນີ້ ພົບອັນພານ ພານອັນຮ້າຍ ໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ໃຫ້ໝັ້ນໃຫ້ຍືນ.
ສາທຸ.
ທັບ ນັ້ນເດ້ ຂວັນໄຂ່
ມາ ຊິທັບກິນຂວັນ.
ນີ້ເດ້
ເຂົ້າພ້ອມແລ້ວກັບເຂົ້ານີ້
ທັບໄດ້ໄໝ?
ອັນນັ້ນ
ໄຂ່ລູກບໍ່ຈັກແມ່
ບໍ່ ໄຂ່ໃໝ່ໆນີ້ແຫຼະ.
ໄຂ່ໄກ່ທຳມະດາເຮົານີ້
ໄຂ່ໄກ່ລາດເຮົາ ໄຂ່ໃໝ່ໆ. ຕົ້ມເອົາ ບໍ່ໄດ້ເອົາໄຂ່ເລີຍ ທັນເລີຍ.
ໜັກໜ່ວງທະນວງໃນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ກິນໄປເຂົ້າໃຫ້ມັນນັ້ນ
ຕ້ອງໄດ້ສອນຂວັນກັນ.
ສອນຂວັນ ເອົາຂວັນ ເອົາເກົ້າຂວັນມານອນມາໃຫ້ຮອດໃຫ້ເຖິງລະບາດນີ້ ຢູ່ເຮືອນຢູ່ຊານນຳເນື້ອນຳກາຍເຮົາ.
ໂອ້
ໄຂ່ແນ່ ຢ່າຍໍແຮງ
ເຮົາວ່າຊິຮັບໄຂ່ ຢ້ານໄຂ່ຫຼຸດກິນນີ້. ອ່ະ ຢາກກິນນ້ຳນະ ເອົາລະ ເຮົາຢາກເລີຍເນາະ.
ເອົາຄຳນີ້ກໍເຂົ້າໃສ່ ຈະໄປໜຽງໃຫ້ນ້ອງ.
ອໍ ແຕ່ລົດເດ້ບໍ່ບອດ? ໄປປ້າຢູ່ໃສລົດເຈົ້າຕອນນີ້?
ປ້າວ່າຢູ່ຮ້ານເຂົາບໍ່ໄດ້ ມັນຂີ່ບໍ່ໄດ້ເນາະ.
ແປງບໍ່?
ແປງ.
ທັງເບິດຈັກຊິເບິດເທົ່າໃດກໍຍັງບໍ່ຮູ້ ລໍເຂົາລາຍງານມາກ່ອນ.
ໃຄແລ້ວຄົນບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ.
ໃຄແລ້ວຄົນບໍ່ມີແນວ
ປານນັ້ນມີອັນຄົນແບບວ່າເພິ່ນຜູ້ <coughs> ບໍ່ອັນຫວັງດີກັບເຮົາຫັ້ນນະ ເພິ່ນກໍຄອມເມັນຢູ່ວ່າ ບ່າວບອດຢາກໄດ້ລົດໃໝ່ ເຮັດແຕ່ລີລົດລົ້ມ.
ໂຢ ເອົາເງິນມາໄດ້ໃສຫັ້ນນະ.
ນີ້ກໍຍັງ
ເຮົາຍັງເສຍດາຍ ກໍຊິເປັນອັນອື່ນແລ້ວຍັງເວົ້າວ່ານັ້ນບໍ່ດຽວນີ້.
ເຈົ້າຮ້າຍບໍ່?
ຮ້າຍແລ້ວ ລົດເຮົາ
ເຮົາຍັງເປັນໜີ້ເປັນສິນຊິຕາຍຢູ່ນີ້ກໍໄດ້.
ຍັງຄ້າງເຂົາ 70 ປາຍລ້ານ 74 ລ້ານ.
ເປັນໜີ້ເປັນສິນຢູ່
ຍັງຄ້າງບໍ່ໄດ້ຈ່າຍເບິດກໍໄດ້.
ມານຳພໍ່ມາ.
ຈ່າຍກ່ອນ 20 ປາຍລ້ານ.
ມັນຈັ່ງໄປບາດດາວ ຄັນມັນມີມັນກໍໄປຈ່າຍສົດລະຄົນ.
26 ລ້ານເຫລອຈ່າຍນະ.
ອໍ
ຍັງເຫຼືອ 70 ກວ່າລ້ານ ຍັງເຫຼືອ 70 ກໍຄືຕອນນີ້ໄດ້ຜ່ອນຊາກລົດໄປກ່ອນນະ ແຕ່ລົດນະບໍ່ໄດ້ຂີ່ ມັນເພແລ້ວເດ້.
ໂອ້ ມັນເພ ມັນ
ຖືວ່າອາຖັນເນາະ ມື້ທີ່ເຮົາໄປອອກລົດເນາະ.
ອາຖັນແຮງ ມື້ເຮົາໄປອອກນະ ອອກພ້ອມກັນນະສອງຄັນ ດາວເບິດ ຂອງນ້ອງຊາຍຫຼ້ານະ ໄຟໄໝ້ຖິ້ມ ໂຄງຮ່າງກໍເກືອບບໍ່ເຫຼືອນະ ເຫຼືອແຕ່ເຫຼັກນະ ຖິ້ມຊື່ໆ ໄດ້ຜ່ອນໄປຕະຫຼອດ ແລະຂອງບ່າວວັດບາດນີ້ ຂອງໂຕເຮົານີ້ເນາະ
ໄປຕຳໝູ່ ໄປຕຳກັນ
ໄປຕຳກັນ ກໍແຕກເພໝຸ່ນເບິດອີກ ລົດກໍໄດ້ ກໍບໍ່ໄດ້ໃຊ້ຄືກັນ.
ນີ້ແຫຼະເພິ່ນເວົ້າ ເຮັດຫຍັງກໍຕ້ອງມີສະຕິ.
ຊ່ວຍແຮງ ບໍ່ມີລົດຂີ່ໄປທຳງານຂ້ອຍດຽວນີ້ ໃຫ້ຂ້ອຍຂີ່ນຳເດີ ເບົາລິ.
ຂີ່ລົດ ບໍ່ດອກ ຂ້ອຍບໍ່ຢາກເຕີມນ້ຳມັນຜູ້ດຽວ.
ລໍສາມແປງແລ້ວນີ້ນະ ບໍ່ແມ່ນວ່າອັນນັ້ນ ເດີອນໜຶ່ງ
ຊິເມືອແລ້ວບໍ່?
ບອກພໍ່ໄວ້ ເມືອກ່ອນເດີ.
ເດ້ ເມືອລະ.
ເມືອຜູກຢູ່ເຮືອນຢູ່ຊານ ເຮືອນນີ້ຊິໄປຕໍ່ ຫາເງິນຫາຄຳໄປກໍມັນບໍ່ມີ.
ຢ່າມານີ້ເດີ ກ່ອນເດັກນ້ອຍຢູ່ລົດນີ້ກ່ອນ ຊິອັດລົດນີ້ບໍ່ໄດ້ນະ.
ຊິເມືອແລ້ວບໍ່ລູກ? ໃຫ້ພໍ່ຕິ
ຕີ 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 ຕີ
ຕີພໍ່ໂຕ.
ເອີຍ ເຈົ້າຊິບໍ່ເດັກນ້ອຍຕິ.
ຂະໜົມຍັງ
ເມືອແລ້ວ
ເອົາ
ເມືອແລ້ວ.
ລາຊິເມືອກັບຍ່າລະຕິ.
ດຽວນະ
ຂະໜົມມາເຊນ
ຊື້ແລ້ວແຖມມາ.
ຢ່າລົງມາເດ້ ມັນລົດໜີບອີກເດ້ ຍັບເຂົ້າ.
ໃສ່ກ້ອນເຕັ້ນຄົນລະກ້ອນກິລົດ ບໍ່ວ່າມັນບໍ່ມີເລື່ອງມັນນັ້ນ
ມັນຊັອດຕິ.
ລາວເຕະໃຫ້ນະ ໃສ່ກ້ອນເຕັ້ນຄົນລະກ້ອນ ມັນບໍ່ມີຂອງ
ມັນເປັນແບບໄຟລ້ຽວຕິບັດນີ້.
ນັ່ງແລ້ວ
ມັນກໍເຕັ້ນຢູ່ ແຕ່ວ່າ
ມັນຫຍັງມັນໃຊ່ນີ້
ກໍ່ທາງ ຫຶ ຕົວນີ້ນັ້ນຕາລີ ຕົວນີ້ພັດລົມ ນີ້ ນີ້ ມອດ.
ເອີ ໃສ່ສະວິດໃໝ່ບໍ່?
ໃສ່ສະວິດພັດລົມເດ້ ແຕ່ເຮົາປິດພັດລົມ
ປະທູເນາະ.
ເອົານ້ອງທູ ເອົາມາ ມາ ມາ
ເມື່ອຕ້ອງທູ.
ນີ້ພີ່ນ້ອງ ພໍຊິເມືອ.
ເປັນຫຍັງນະ? ເປັນຫຍັງນະ?
ວາງໄວ້
ດຽວຟັງອັດເດີ.
ແຂນອັນນີ້
ໃຄຜູກແລ້ວ.
ຜູກແລ້ວ. ຍັງອັນນັ້ນ.
ເອົາ ມາເລົ່າຕໍ່.
ເລົ່າແບບໃດ?
ເລົ່າວ່າລົດລົ້ມ.
ລາຍລະອຽດເອົາບໍ່?
ແມ່ນ ມາເລົ່າພື້ນ FC ຜູ້ເພິ່ນຄອມເມັນຮ້າຍ ວ່າເຈົ້ານະຢາກໃຫ້ FC ຊື້ລົດໃຫ້ແລ້ວລະເຮັດຕະລີລົດລົ້ມວ່າ.
ໂອ້ຍ ແນວນັ້ນກໍຄຶດເນາະ.
<laughs>
ໂອ້ຍ ອຸກໃຈນຳຜູ້ຄຶດແບບນີ້.
ແຕ່ວ່າບໍ່ຈັກໄດ້ວ່າ ວ່າເຈົ້າກໍໄດ້ ແລ້ວແຕ່ຊິຄຶດເນາະ. ໃຜຊິໄປສ່ຽງຊີວິດຈົນຕົວເອງຊິຕາຍອີ່ຫຼີ.
ເນາະ ແຂນນີ້ຂະໜາດຍັງຍໍບໍ່ໄດ້ຢູ່ດຽວນີ້.
ເວົ້າພື້ນ
ແຂນຂ້າງໜຶ່ງຢາກຍໍນີ້ ຍັງໄດ້ເອົາມືອື່ນນະຍໍຢູ່ ແຂນໂຕນີ້ນະ. ມັນລ້າວເດ້ ກະດູກນີ້ມັນໃຊ້ບໍ່ໄດ້ ຄັນເຮົາຕີງແຮງນີ້ກະເຈັບປາບແຫຼະຢູ່ນີ້. ແຕ່ວ່າເຮົາໄປທຳງານນີ້ກະ ມັນເປັນງານເບົາທຳມະດາໄປກະບໍ່ໄດ້ຍໍຫັ້ນຍໍນີ້ ກໍເລີຍຈຳເປັນຕ້ອງໄປ. ຄັນນອນພັກຜ່ອນຢູ່ເຮືອນພັດ ໃຜຊິເອົາເງິນໃຫ້ໂຕເນາະ. ສົມມຸດເວົ້າພາສາບ້ານເຮົາກໍໄດ້.
ແມ່ນແລ້ວ ໃຜຊິອັນເບິ່ງຄລິບເກົ່າໂຕຢູ່ຫັ້ນ ສົມມຸດວ່າ. ນີ້ລະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ລູກເມຍ ລູກກໍກິນນົມ ລົດກໍຕ້ອງຜ່ອນບາດນີ້ ໃຊ້ຈ່າຍໃນຄອບຄົວອີກ ແລ້ວຊິໃຫ້ເຮົາຂັບລົດຕຳລົດຄົນເຮັດຫຍັງຫັ້ນນະ.
ຂໍປະຕິເສດບໍ່?
ຂໍປະຕິເສດແລ້ວແບບນັ້ນ.
ເອົ້າ ມື້ນັ້ນເນາະ ເຮົາໄດ້ເອົາຄົນໄປໂຮງໝໍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົ້າ ລົດເບົາອີ່ຫຼີ ມັນບຸຫຍັງຫວາ?
ໄປໃສ?
ຄືເປັນຮອຍ. ເອີ ເປັນຮອຍເລີຍ.
ອັນນີ້ກໍຫຼາຍຄົນຫຼາຍຄລິບ ເບິ່ງໝູ່ຊິຕາຍແລ້ວຍັງມາເມັ້ນແບບນັ້ນເນາະ.
ເອີ ບໍ່ເຊື່ອໄປຫາເລາະເບິ່ງໂລດໃນຄອມເມັນບ່າວຈອຍ.
ບ່າວຈອຍຖ່າຍລົງເນາະ.
ເອີ ຫາ ເພາະວ່າທຸກເຮົາມັນບໍ່ມີເວລາຖ່າຍເດ້ ທຸກເຮົາມັນຄາຍາກນຳຫຼາຍອັນ.
ມັນວຸ່ນວາຍມື້ນັ້ນນະ ແກ່ກັນໄປໂຮງໝັດໂຮງໝໍ
ເລີຍບໍ່ມີເວລາຖ່າຍໃຫ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຊີວິດ
ອຸກໃຈເດ້.
ໃຜຊິໄປສ່ຽງຊີວິດຈົນອັນນັ້ນເນາະ. ເຮົາກໍບໍ່ແມ່ນວ່າຄົນທຸກຍາກປາກໝອງກໍດໍໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຂົ້າກໍມີມາວ່າຊັ້ນຊະ. ເຮົາບໍ່ສາມາດຊິເຮັດແບບນັ້ນໄດ້ ແລ້ວກໍເຮົາບໍ່ໄດ້ແມ່ນຊິມີຄວາມໂລບເຖິງປານຊິອັນຂັບລົດຕຳເພື່ອຢາກໃຫ້ FC ຊື້ໃຫ້ FC ອີ່ຕົນ ໃຜຊິອີ່ຕົນ ຄັນໄປເຮັດເຖິງຂະໜາດນັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
FC ເພິ່ນກໍໃຫ້ກຳລັງໃຈເມັ້ນສູ້ໆ ເຮົາກໍດີໃຈແລ້ວເນາະ ເວົ້າອີ່ຫຼີ.
ແລ້ວພັດຄອມເມັນແບບນັ້ນຕິ. ບ່າວບອດອຶ້ງເລີຍບໍ່ ໄດ້ຍິນເບົາອີ່ຫຼີເລົ່າ?
ໂຢ ຮູ້ສຶກຕຶງຄຽດ ບໍ່ແມ່ນວ່າອຶ້ງ.
ຕຶງຄຽດແບບໃດນະ?
ໂຢ ຄົນເຈັບຊິຕາຍແລ້ວພັດໝູ່ວ່າເຮັດເອົາ.
ເຈົ້າເຮັດຕະລີເຈັບບໍ່?
ມັນບໍ່ແມ່ນວ່າເຮັດຕະລີເຈັບ ໝູ່ວ່າເຮົາເຮັດ
ສັກຢາມື້ໜຶ່ງຈັກເທື່ອດຽວນີ້?
ວານນີ້ສັກສີ່
<laughs>
ມື້ມັນເກີດເຫດລະສັກ ຫົກ ຢູ່ໂຮງໝໍນະ ສີ່ ຢູ່ພີ້ລະສອງ.
ເຫັນບໍ່ພີ່ນ້ອງ ສັກຢາເຂັມລະແສນລະແສນໄດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອັນຄູ່ກໍລະນີທີ່ວ່າຊົນກັນ ເພິ່ນກໍລົດເພ ເຮົາກໍລົດເພ ລະແປງໃຜແປງມັນ ແລ້ວກໍເຫັນວ່າເຮົາເຈັບ ເພິ່ນກໍອັນໄປຈ່າຍຄ່າຢາໃຫ້ຢູ່ໂຮງໝໍຕອນໄປກວດຫັ້ນເນາະ ແລ້ວເພິ່ນກໍໂອເຄ ແລ້ວມັນກໍຕ່າງຄົນຕ່າງເຫັນໃຈກັນພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄວາມຜິດພາດມັນເກີດໄດ້ກັບທຸກຄົນ ແລ້ວກໍທຸກເວລາ ບໍ່ໃຫ້ປະໝາດ.
ຄັນຊິສົມມຸດເອົາເຈົ້າໜ້າທີ່ມາເວົ້າເນາະ ຊິໃຫ້ຜູ້ນັ້ນຖືກຜູ້ນີ້ຜິດ ໃຫ້ເພິ່ນພິຈາລະນາ ກະຄືວ່າລະ ມັນທາງຜິດນະ ມັນຜິດເບິດສອງຢູ່ແລ້ວ ເພາະວ່າຕ່າງຄົນຕ່າງບໍ່ລະວັງເດ້ເນາະ.
ຕ່າງຄົນຕ່າງໄປ ວ່າຊັ້ນຊະ ຄັນຈອດຢູ່ແລ້ວໝູ່ມາຕາມ ເອີ ນັ້ນແມ່ນນະ.
ແມ່ນ.
ມັນ ເຮົາບໍ່ໄດ້ເຄື່ອນໄຫວ.
ເປັນຫຍັງວ່າຜິດເບິດສອງເນາະ ເຮົາກະແລ່ນລົດໄວ ແລ້ວຜູ້ລ້ຽວກະບໍ່ທັນໄດ້ເບິ່ງຫັ້ນນະ ແລ້ວລ້ຽວແວັບ ແລ້ວເພິ່ນກະບໍ່ຄິດວ່າຊິມີຜູ້ມາໄວປານນັ້ນ ແລ້ວເພິ່ນກະເນາະ ຫຼືວ່າເພິ່ນບໍ່ໄດ້ເບິ່ງຫຼັງ ກະອັນນີ້ກະເວົ້າບໍ່ໄດ້.
ແມ່ນ ເຕັກນິກມັນບໍ່ຄົບ ບາງເທື່ອກໍລົດນະ
ບາງທີມັນ
ແຕ່ລະ ມັນລົດ
ແຕ່ລະຄົນມັນກະເຜີຂາດສະຕິບາງ
ເອົ້າ ບ່າວບອດຝາກເຖິງ FC ທີ່ວ່າຢາກວ່າບ່າວບອດຢາກໄດ້ລົດໃໝ່ນີ້ ເຂົາປະຕິເສດບໍ່?
ບໍ່ຈັກແນວຊິເວົ້ານຳ.
ເອົາ ພີ່ນ້ອງເນາະ ມີແຕ່ວ່າໃຫ້ FC ນະ ພິຈາລະນາເບິ່ງນຳກັນ ແລ້ວກະຄົນເຮົານະ
ມັນໄດ້ເກີດແລ້ວແບບນີ້ນະ ເບົາອີ່ຫຼີ ເຮົາຫາເງິນມາແປງນີ້ ເຮົາຍັງອຸກແຮງຈະຊິເປັນອັນອື່ນລະ ທັງນົມທັງລູກ.
ເອົາແຕ່ລົດດຸດບ່າວບອດນະ. ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເນາະ ດຽວບ່າວລີກໍຊິຂໍຕົວລາໄປກ່ອນ. ເອົ້າ ສະບາຍດີແດ່ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເນາະ ໃຫ້ບ່າວບອດຫາຍໄວໆ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ.
ຕອນນີ້ໄດ້ຍິນແບບນີ້.